วิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของโลกแฟชั่นนะครับ ขั้นตอนหรือกระบวนการการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปเอ่อเป็นคอลเลกชันนะครับ กระบวนการมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือตั้งแต่การออกแบบของดีไซเนอร์นะครับ ก็คือร่างแบบออกมาบนหุ่นก่อน ทีนี้ ถ้าใครเคยเรียนดีไซน์เนี่ยคงจำกันได้นะครับ เราก็ต้องเป็นโครงร่างหุ่นก่อนย้ายอิริยาบถอ่าแล้วก็สเก็ตออกมา แล้วก็ใส่ทรงผมใส่หน้าตาอ่าแล้วก็ลงสี ทีนี้ยุคต่อมาเนี่ยมันก็จะมาพัฒนาเป็นเอ่อเรามา เอ่อสแกนโครงร่างเข้าไปใน Photoshop แล้วก็มาเอ่อวาดโดยใช้เมาส์ปากกาอ่าเดี๋ยวนี้แท็บเล็ตแท็บเล็ตมันก็จะมี มีปากกาแถบมาด้วยอ่าเราก็จะสะดวกขึ้น อันนี้ถ้าย้อนกลับไปประมาณสักเอ่อ หกเจ็ดปีเนี่ยก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยไฮเทคที่สุดแล้วนะครับ การ วาดเมาส์ปากกาด้วย แท็บเล็ตอ่าหรือว่าถ้าเป็นคอมเนี่ยเราก็จะใช้ Photoshop ในการ ออกแบบดีไซน์วาดเสื้อผ้า ทีนี้มาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็มาจนถึงอ่า สาม ดี ไอ้นั่นเรายังเรียก สอง ดี อยู่นะครับ สอง ดี ก็คือเห็นเฉพาะเอ่อเป็นเหมือนแบนๆภาพแบนๆเราพอนึกถึงภาพการ์ตูนได้ไหมครับการ์ตูนเอ่อ สอง ดี อ่าเรามาถึงตอนนี้แอนิเมชันแอนิเมชันก็คือ สาม ดี อ่าอันนี้ก็คือชัดเจนเลย หมุนได้รอบตัวอ่าเหมือนคนจริงๆ ทีนี้ตอนนี้ก็คือโปรโปรแกรมเสื้อผ้ามันพัฒนามาถึง สาม ดี Fitting ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเป็นเป็นฉากๆก็คือ เราวาดด้วยปากกาอ่าดินสอธรรมดาอ่ามามาวาดด้วย Photoshop เราเป็นเมาส์ในแท็บเล็ตอ่าแล้วก็ตอนนี้ก็คือในคอมพิวเตอร์ก็คือตัว สาม ดี Fitting ก็คือออกแบบดีไซน์นั่นเองแหละครับเสร็จแล้วให้ช่าง pattern เนี่ยขึ้นชิ้นงาน pattern บนกระดาษ ก็แล้วแต่ใครจะเรียนหลักไหนมาหลักฝรั่งเศสหลักอินเดียหลักญี่ปุ่น อพอทำ pattern เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะเห็นได้เนี่ยคุณก็ต้องออลองเย็บ fitting ดูลงผ้าแล้วก็เรียกเด็กในโรงงานมาลองดูว่า สวยไม่สวยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้อง สามถึงสี่ รอบขึ้นไปเนี่ยกว่าจะออกแบบที่ว่าลงตัวหรือว่าสวย เพราะว่าการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ต้องผลิตที่เป็นพันๆตัว แต่ทีนี้ถ้าเราขึ้นงานเนี่ยเราไม่ยอมเสียหนึ่งตัวก่อนเนี่ยก็คือทั้งพันตัวเนี่ยก็คือไม่สวยหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกโรงงานการผลิตเนี่ยมันก็ต้องเย็บตัวอย่างขึ้นมาก่อนอรอบที่หนึ่งอ่ารอบที่สองรอบที่สาม กว่าจะสวยบางทีบางโรงงานก็ห้าหกรอบอ่ากว่าจะ fitting ผ่านแต่แต่ละแต่ละแบบ ตอนนี้เราก็มาพัฒนาใช้โปรแกรม สาม ดี Fitting นะครับ โดยหุ่นโมเดลเนี่ยสามารถจะปรับไซส์ได้ เอาหุ่นเอเชีย ผิวสีดำ สีขาว สีแทน สีเหลือง ทรงผมหน้าตา ทุกอย่างก็คือปรับเปลี่ยนได้หมด แล้วก็ออกแบบเป็นคอลเลกชันอ่าครับผม ทีนี้เราก็เปลี่ยนจากการมองจากคนใส่จริงๆเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นมุมมองในคอมพิวเตอร์แทน ทีนี้มุมมองในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมันสามารถจะมองแบบทะลุได้แบบ see through เลยครับ ซึ่งถ้าเราเย็บผ้าดิบให้คนใส่จริงๆเนี่ยเราไม่สามารถมองแบบทะลุได้อ่าแต่ด้วยโปรแกรม สาม ดี เนี่ยมันสามารถมองทะลุทะลุเสื้อผ้าเข้าไปถึงหุ่นเลยว่าคับหลวมตรงไหน ทีนี้เราก็แก้ตามจุดต่างๆที่ที่เราเห็นว่าไม่สวย นี้ฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ ทู ดี สอง ดี ฝั่งซ้ายจะเป็น ทรี ดี ทีนี้เราแก้ใน pattern ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายใน ทรี ดี มันก็จะปรับเปลี่ยนให้ให้เราไปด้วย ก็คือเห็นทันทีเลย ไม่ต้องมานั่งรอรอเย็บเย็บผ้าจริง มันก็จะดีตรงนี้ครับ ก็คือเราไม่ต้องเสียผ้าไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็เห็นได้จริงๆ แบบเรียลไทม์เลย ทีนี้ ต่อไปเนี่ยถ้าเป็นแบบเดิมอ่าเราก็ทำเป็นคอลเลกชันแล้วก็จัดแฟชั่นโชว์จ้างนางแบบมาโปรโมทลงสื่อต่างๆ จองเวลา จอง คิวทีวีลงนิตยสารต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยน่าจะหมดเป็นล้าน เพราะว่าไหนจะจ้างนางแบบถ้านางแบบมีชื่อเนี่ยก็ คนหนึ่งก็หลายแสน ไหนจะจองคิวทีวีอีก นี่คือพูด ถึงการทำแฟชั่นโชว์สมัยเดิมนะครับแบบเดิม แต่ทีนี้ถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องไฮเทค นี้ไฮเทคเนี่ยมันก็ต้องลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็ว เราก็ใช้โปรแกรม สาม ดี Fitting เนี่ยครับในการอลองหุ่นด้วย แล้วก็เดินแฟชั่นโชว์เราก็ใช้หุ่นโมเดล ที่เราต้องการเนี่ยเดินแฟชั่นโชว์ตามชุดคอลเลกชันที่เราออกแบบไว้ ลายผ้าทุกอย่างก็คือเหมือนเหมือนจริงทุกอย่าง สถานที่แคทวอล์กต่างๆ ก็คือเราสามารถจะ เซตฉากอะไรทุกอย่างได้หมด ลดค่าจ้าง ลด costume ดีไซเนอร์ต่างๆ ทุกอย่างก็คือเอเราทำเองหมด ไม่มีไม่ต้องมีช่างกล้อง ไม่ต้องมีช่างแต่งหน้า ไม่ต้องมีช่างทำผม costume ดีไซเนอร์อะไรก็คือไม่ต้องมีอ่าทุกอย่างก็คือโปรแกรมมันทำให้สำเร็จรูป ทีนี้เราสามารถนำรูปภาพหรือวิดีโอที่เราอัด snap ภาพเนี่ยก็คือไป ถ่ายทอดลงโฆษณาตามสื่อ Facebook ต่างๆ Instagram อะไร มันก็จะดูไฮเทคเข้ากับยุคปัจจุบัน และที่สำคัญก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ก็คือทุกอย่างฟรีหมด แต่ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ย แค่ช่างแต่งหน้าทำผมก็หลายตังค์แล้วหลักหมื่นแล้ว ไหนจะ จองเวลาคิว ลงสื่อแพงๆอ่าเบ็ดเสร็จก็เป็นล้าน แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าชุดคอลเลกชันที่เราทำออกมาเนี่ยมันจะ ขายขายได้หรือเปล่า อ่าโอเค ทีนี้ต่อไปก็คือถ้าถ้าเราเอ่อทำ pattern fitting โอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต่อไปก็คือการเกรดไซส์เพราะการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ยมันต้องทำออกมาเป็นเอ่อไซส์ไซส์ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล อ่า ทีนี้ถ้าเราเกรดแบบเดิมก็คือทำเป็นกระดาษแข็งอ่า เกรดออกมาเป็นเป็นไซส์ไซส์ออกมา แล้วแต่ว่าจะเอากี่ไซส์ก็คือขยายไซส์อกครึ่งนิ้วสิบไซส์ก็ก๊อปก๊อปปี้กระดาษแข็งออกมาอ่าสิบชุดอ่า ทีนี้เราเราจะเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมก็คือทำ จากกระดาษมาสู่คอมพิวเตอร์อ่าก็คือเปลี่ยนตั้งแต่การสร้างแบบก็คือทำในคอมเสร็จแล้วก็มาเกรดไซส์ด้วยโปรแกรมคอมนี้มันจะจะจะง่ายแหละก็คือว่าเราก็ใส่ค่าเกรดนี้ความรู้พื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยก็เอามาจาก pattern มือทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนที่ทำโปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานความรู้ pattern มือมาก่อน เราก็ใส่ค่าเกรดไปอย่างเช่นว่ารอบอกต่างกันสองนิ้วอ่าก็คือมีสี่ด้าน หารสี่ก็คือครึ่งนิ้วเราก็ขยายออกไป ข้างละครึ่งนิ้วก็ใส่ไปจุดห้า เอาสิบไซส์มันก็จะออกมาสิบเส้นเลยมันก็จะเร็วกว่าเกรดมือเยอะแล้วก็แม่นยำกว่าอันนี้ก็คือความสะดวกรวดเร็วและก็ทันสมัยของโปรแกรมที่ช่วยได้ ต่อไปก็คือการวาง mark อ่า ทีนี้ถ้าวาง mark แบบเดิมเนี่ยก็คือเราเอากระดาษแข็งบล็อกกระดาษแข็งที่เราเกรดเรียบร้อยก็ออกมาเป็นชิ้นๆเนี่ย วางบนลงบนชั้นปูผ้า เสร็จแล้วก็เอาชอล์กขีดลงบนผ้า อ่าแล้วก็คนตัดผ้าก็จะเอาเลื่อยไฟฟ้าตัดตามเส้นชอล์ก ทีนี้ถ้าเป็นโปรแกรมเนี่ยก็จะวางให้แบบอัตโนมัติแบบประหยัดผ้าที่สุด โดยที่ใครก็วางได้อ่าเพราะโปรแกรมมันจะคำนวณให้เสร็จเลยเกณฑ์ผ้าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นมันก็จะประหยัดทั้งเวลาทั้งแรงงานคนเราก็ลดต้นทุนการผลิตได้อีก ใช้เพียงคนเดียวนี่แหละครับก็คือเอ่อทั้ง digitize สแกน pattern เข้ามาทั้งสร้างขึ้นงานสร้างแบบจากโปรแกรมเกรดไซส์วาง mark อ่าก็คือคนเดียวทำได้ ทุกตำแหน่งเลยแต่ถ้าเกิดว่าแบบเดิมเนี่ยมันก็จะต้องเอ่อใช้ประมาณรวมๆไปแล้วเกือบสิบคนคนไหนจะคนปูผ้าไหนจะคนทำเขียน mark วาง mark คนเกรดไซส์คนขึ้น pattern คนขึ้นเย็บตัวอย่าง fitting อะไรอย่างเงี้ยก็คือรวมๆแล้วน่าจะเป็นสิบเพราะงั้นมันลดต้นทุนการผลิตได้ได้เยอะเลยแล้วก็เห็นแบบ real time ไม่เสียผ้าไม่เสียเวลา ทีนี้ก็แล้วแต่คุณแล้วครับก็คือต้องการจะเปลี่ยนจากระบบเดิมมาสู่ระบบใหม่ไหม ซึ่งตรงนี้มันทันสมัยกว่าเร็วกว่าเราไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษ pattern ให้รกโรงงานที่สำคัญคือ ไม่ว่าลูกค้าเราเนี่ยจะอยู่ที่ไหนของโลกเนี่ยเราก็สามารถจะใช้ Zoom ใช้ TeamViewer เนี่ย รีโมทเข้ามาที่จอในคอมแล้วก็ทำการ fitting ด้วยกันก็คือดูไปพร้อมกันแต่ถ้าเป็นระบบแบบเดิมเนี่ย ลูกค้าต้องเดินทางมาที่โรงงานอย่างเดียวเลย ก็คือไม่สามารถจะดูผ่านคอมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าสมัยใหม่เนี่ยก็คือทุกคนเดี๋ยวนี้ใช้ซูมกันหมดแล้วเนี่ยใช้ซูมใช้ ออฟฟิศอะไรเงี้ยก็คือสามารถรีโมทเข้ามาดูการทำงานและทำงานไปพร้อมกันก็ได้โดยไม่ต้องอยู่ในสถานที่เดียวกันอ่ามันก็จะสะดวกรวดเร็วเข้ากับยุคสมัยแล้วก็ประหยัดเวลา เพราะงั้นถ้าเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ ขึ้นงานโอเคเรียบร้อยก็ fit fitting เกรดไซส์วางวางผ้าทุกอย่างก็คือเป็นกระบวนการการใช้โปรแกรมคอมทั้งหมดนี่คือการเปลี่ยนแปลงจากระบบเดิมสู่ระบบใหม่